ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ 23 สิงหาคม พ.ศ. 2567 กราบสวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามผลงานของช่อง Ucพระโคซิ่ง101ของเฮาและท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ กับพ่อๆกันทุกเมื่อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีงัวมาแบ่งพี่น้องเกษตรกรไปเลี้ยง เป็นงัว ดีบ่มีตำหนิ แล้วก็บริการ ส่งฟรีให้พ่อแม่พี่น้องถึงคอกถึงหลักโดยปลอดภัยก็จ้องนับเงินจ่ายกันด้วยครับพี่น้องครับ เงื่อนไขและการบริการเนาะครับพี่น้องครับผมก็สิบอกให้ชัดเจนครับ ตัวใดมีตำหนิผมก็สิบอกว่ามีตำหนิตัวใดบ่มีตำหนิผมก็สิบอกว่ามีตำหนิ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิจับร่วมชุดร่วมกลุ่มกันให้ครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องอยากยกไปเลี้ยง แล้วก็งัวทั้งของเฮานี่ทุกโตที่นำเข้ามา ผมได้ฉีดยาถ่ายพยาธิยาบำรุงให้ทุกตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องก็นำไปเลี้ยงได้สบายเลยครับพี่น้องครับ นอกเหนือจากเฮาส่งฟรีให้เนาะครับพูดถึงเงื่อนไขการส่งฟรี ปกติทางคอกก็ส่งฟรี200 กิโลเมตรแหละครับพี่น้องครับ แต่ว่า คลิปนี้ ผมจัดโปรให้ราคาเราแล้วก็ผมส่งฟรีให้300 กิโลเลยครับพี่น้องครับ ราคาเดิมแต่เพิ่มระยะทางให้ครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเบิ่งชุดแรกกันครับพี่น้องครับชุดแรกเป็นงัวรุ่นๆเนาะครับพี่น้องครับเป็นงัวรุ่นๆลูกผสมบรามันลูกผสมเลบีบ มีงัวทั้งหมด4ตัวตัวเมีย2ตัวผู้2ครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ประกอบด้วย ตัวใดเนี่ยเนาะครับพี่น้องครับชุดที่หนึ่งนี่ครับนี่ประกอบด้วยเลบีบตัวนี้ อายุ 6-7 เดือนครับพี่น้องครับ ครับสูงไอ้เมตรห้า บวกแน่นี่ครับพี่น้องครับ ก็เป็นงัวรุ่นๆอยู่นะครับพี่น้องครับ แล้วก็ งัวไอ้ลูกผสมบรามันตัวนี้อายุ 6-7 เดือนครับสูงเมตรห้าบวกเช่นกันครับโบดครบเครื่อง นี่ครับพี่น้องครับ เราบ่เคยผูกเชือกนะครับพี่น้องครับเราบอกกันตรงๆครับพี่น้องครับ แล้วก็ตัวผู้ตัวดำนี่ครับ อายุ 3-4 เดือน นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ เห็นชัดๆแล้วก็ ตัวผู้ตัวนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ สำหรับราคาขายเลยนะครับพี่น้องครับ เอาไป 23,000 ครับส่งฟรีให้อย่างเทียมเลี่ยนเจียมเงินปลายทางครับพี่น้องครับ เหลืองัว4โตนะครับเงิน 23,000 ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ สั้นๆแต่ได้ใจคว่ำครับพี่น้องครับ ชุดนี้ไปน้ำกันครับพี่น้องครับ วันนี้มึงชุดแม่ลูกครับเดี๋ยวไล่ไปหาแม่เพิ่งครับไปหาแม่ไป เป็นแม่ลูกสามโคมนะครับสิขายยกให้พ่อแม่น้องแบบราคาถูกๆครับ เป็นงัวลูกแรกทั้งสามโคมรุ่นทองทั้งสามโคมครับพี่น้องครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเสียอธิบายให้ชัดเจนครับแม่นี่กับลูกแรกลูกสาวอยู่2 เดือน แม่สูง135บวกนะครับ แม่นี่ก็ลูกแรกลูกสาวอยู่5 เดือนแม่เจ้าของเก่าบอกว่าทับผ่านรอบได้2 เดือนกว่าครับแม่นี่ครับ แล้วก็แม่นี่ลูกแรกแม่130บวกลบ2นี่ตัวลูก ตัวแม่ตัว ดำเม็ดบักขามเป็นงัวโบดครบเครื่องครับอันนี้ก็เสื่องผ่านรอบได้2 เดือนเจ้าของเก่าก็ข้อมูลจากเจ้าของเก่าครับพี่น้องครับ งัวตัวเมียทั้งหมด6 ตัวนะครับ เอาไป ตั้งฝูงตั้งฟาร์มเลยนะครับ เอาไป50,000 บาทเพียงพอครับงัวตัวเมีย6 ตัวครับพี่น้องครับ50,000 บาทท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ข้างต้นครับพี่น้องครับ การซื้องัวสายพันธุ์นี่พื้นบ้านไทยกลางไทยไงพื้นเพ ดีหม่องไหนดีหม่องกลับสัตว์เร็วครับพี่น้องครับเราก็สามารถพาได้หลายสายพันธุ์ครับพี่น้องครับ โดยปกติที่ผมไปส่งฟาร์มใหญ่ๆที่มันซื้องัวสายพันธุ์นี่เพิ่นก็ไปทับ พอใหญ่ทับหลอดประมาณนี้ไหมครับพี่น้องครับ ทับเล่ทับบีบเป็นลูกผสม เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่กลับสัตว์ไว้ให้ลูกหัวปีท้ายปีครับพี่น้องครับ นี่ครับกฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันนะครับพี่น้องครับอย่าโทษความสาใจครับ นี่ครับ มั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้ก็จงโทรมาหาผมครับผม บริการรับสายตลอด24 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ นี่ครับแนะนำเลยครับพี่น้องครับ ชุดตั้งฝูงตามฟาร์มครับพี่น้องครับ ถ้าแยกมันสิเป็นงัวแพงเอาไปน้ำกันครับพี่น้องครับ ผมก็ลงมาหลายคลิปแล้วครับพี่น้องครับ งัวแต่ละตัว มันราคาบ่คือกันครับพี่น้องครับถ้างัว เฒ่า งัวที่มีอายุแล้วก็สิถือลงมา ผมกล้าบอกเลยครับพี่น้องครับ มันไม่ได้ถือเสมอไปครับณปัจจุบันครับพี่น้องครับ ที่เขาเห็นว่าถือนี่ ต้องถามก่อนว่าอายุหลายบ่งัวครับ นี่ครับพี่น้องครับเป็นสาเหตุหลักๆครับถ้างัวสดๆลูกตัวดีๆเนี่ยก็ บ่ได้ถือครับพี่น้องครับบอกเลยว่าบ่ได้ถือแต่ว่า ราคาก็พอฟังไหมครับพี่น้องครับพอฟังพอซื้อ จากปกติที่เขาซื้อ20,000ปลายเดี๋ยวนี้ก็เหลือ10,000ปลายประมาณนี้ไหมครับพี่น้องครับ ปกติงัวเจียนนี่ เมื่อ2 ปีที่แล้วนี่มีแต่20,000บวกเลยครับ25,000บวกไปหา30,000เลยครับงัวเจียนนี่ ลงมาปีนี้เหลือ10,000กว่าบาทพอซื้อได้ครับพี่น้องครับ ต่อไป มันสิหาซื้อราคานี่บ่ได้ครับมันสิขึ้นไปหนาครับพี่น้องครับบ่กล้าท้าเลยครับ เดี๋ยวนี้มันก็ขยับขึ้นแล้วครับพี่น้องครับกล้าท้าเลย นี่มันชัดๆครับลูกเมีย <coughs> โทษทีนะครับพี่น้องครับลูกเมีย3โคม50,000 บาท ส่วนงัวรุ่นๆที่โตนี่23,000 บาท นี่ครับส่งฟรีให้300 โลเจ็บเงินปลายทางพร้อมครับพี่น้องครับ นี่ครับขายเหรียญทอกันแต่กล้าส่งฟรีให้300 โลเลยครับพี่น้องครับ ท่านใดอยู่ไกล อยากได้โทรมาหาผมครับผมจะส่งให้ได้ทั่วประเทศไทยครับบ่ได้โทรมา พูดคุยกันด้วยครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปในเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ